สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะโค้ชอูจะมาชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องของซีรีส์วันเนาะซีรีส์วันของแท้ๆเลยณปัจจุบันนะคะนี่ก็จะเป็นลักษณะของกล่อง ที่เป็นรูปแบบใหม่นะคะก็จะเป็นแนว ตั้งเนาะซึ่งรุ่นเดิมจะเป็น แนวนอนนะคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้าเนาะแต่อันนี้ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมเป็น แนวสูงนะคะก็ลักษณะแบบนี้ นะก็เดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะ นี่นะคะของแท้ก็จะมี เลขที่อย.แล้วก็จะมี QR code นะคะสำหรับสแกนข้อมูลของสินค้าแล้วก็ข้อมูลรีวิวของสินค้าได้นะคะซึ่งสามารถตรวจสอบได้ก็มีเลขที่อย.อยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็จะมี รายละเอียดของสินค้ามีล็อต การผลิตแล้วก็วันที่ผลิต แล้วก็วันหมดอายุนะคะซึ่งอายุ อยู่ได้นานถึง2ปีเลยนะคะก็จะมีเนี่ยค่ะรายละเอียดส่วนประกอบสำคัญนะคะ ของซีรีส์วันมีอะไรบ้างเนาะเดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยนะคะว่า ในกล่อง อันนี้เขาก็จะแพ็คซีลมา อย่างดีนะคะ แกะเข้ามานี่แถมแถมแถมแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ กล่อง ก็จะมี ซองด้านในเป็นสีทองสกรีนสีแดงแบบนี้นะคะ สวยงามอยู่ในนี้1กล่องแบบนี้จะเป็นแพ็ค10ซองนะคะอันนี้ก็คือเป็นกล่องปกตินะคะซึ่งลูกค้าหลายท่านก็จะมีความสงสัยกันว่าเอ๊ะกล่อง10ซองนะคะเป็นหน้าตาแบบไหนก็คือแบบนี้นั่นเองนะคะ ก็ซึ่ง เราจะมาดูกันว่าอะไรที่ทำไมถึงมีอีกแบบนึงนะนะคะที่เป็นแพ็คกล่องละ20นะคะ ก็คือแบบนี้นั่นเองนะคะก็คือของแท้เหมือนกันนะคะซึ่ง ท่านที่สามารถจะแลกซื้อกล่องแบบนี้นะคะในราคาพิเศษได้นะคะก็คือคุณ ก็เพียงแค่สมัครเป็นสมาชิกค่ะสมัครฟรีนะคะก็ สมัครฟรีเพียงแค่เลือกซื้อนะคะ1โปรโมชั่นก็สามารถสมัครฟรีแล้วค่ะอันนี้ก็จะเป็นกล่องแบบนี้เดี๋ยวเราแกะให้ดูกันเลยนะคะก็จะมีข้อมูลเหมือนกล่องจริงทุกอย่างเลยนะก็กล่องจริงทั้ง2อย่างเลยเนาะแต่อันนี้เขาเรียกว่าชุดทำการตลาดนะคะเราจะไม่ จัดจำหน่าย แบบนี้นะคะ เราจะไม่จำหน่ายกล่องแบบนี้นะคะนอกจากว่าคุณนะคะได้สั่งซื้อ กล่อง ปกติแบบนี้นะคะขั้นต่ำ4กล่อง แล้วคุณก็จะมีสิทธิ์แลกซื้อ กล่องแบบนี้ จำนวน20ซองค่ะอันนี้เขาเรียกว่าชุดแลกซื้อนะคะมี20ซองในราคาที่พิเศษมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเรามาบอกราคากันทีเนี่ยค่ะพอแกะมาก็จะเป็นซองสีทองด้านในนะคะสกรีนสีแดงเหมือนกันเป๊ะเลยนะคะขนาดบรรจุก็คือ3กรัมเท่ากันเลยนะคะกับ กับกล่องปกตินี้อันนี้10ซองนะคะ ตัวนี้10ซองและตัวนี้ก็คือ20ซองนะคะคุณจะสามารถแลกซื้อกล่องนี้ได้ก็ต่อเมื่อนะคะ คุณซื้อเซตแบบนี้นะคะ4กล่อง เดี๋ยวโค้ชอูจับให้ดูนะคะ นี่4กล่องในราคา ที่สุดพิเศษอยู่แล้วนะคะซึ่งปกติเนี่ย1กล่องเนี่ยนะคะถ้าราคาปลีกก็ 1,950 บาทราคาสมาชิก 1,195 บาทซื้อ4กล่องก็พิเศษอยู่แล้วอยู่เหลือเพียงแค่ 3,995 บาทนะคะ ก็ตกเฉลี่ยอยู่แค่กล่องละ799 บาทนะคะยังไม่พอค่ะคุณสามารถแลกซื้อนะคะ กล่องแบบนี้ เมื่อกี้4กล่องกล่องละ10ซองนะคะจะได้ไป40ซองนะคะ 3,995 บาท คุณมีสิทธิ์ที่จะแลกซื้อกล่องแบบนี้ ที่20ซองในราคาเพียง580 บาท นะคะก็ สูงสุดไม่เกิน4กล่องนะคะก็กล่องละ580คูณ4กล่องก็ 2,320 บาทนะคะ ก็ได้ไป80ซองเลยทีเดียวนะคะ ก็80ซองแล้วก็อันนี้อีก40ก็จะรวมเป็น120ซองเนาะแล้วถ้ามีโอกาสพิเศษนะคะโอกาสดีๆนะคะในบางโอกาสในบางครั้งนะคะบริษัทก็จะมีแถมนี่ค่ะจัดโปรโมชั่นก็จะแถมโปรตีนนะคะซึ่งโปรตีนอันนี้นะคะเด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีนะคะก็จะเป็นสารอาหารครบ5หมู่เลยนะคะตัวนี้ก็จะมีไฟเบอร์ นะคะมีแคลเซียม มี มัลติวิตามินเนาะมีโปรตีนนะคะตัวนี้จะช่วย ทำให้เราได้รับสารอาหารครบถ้วนนะคะ นี่เขาก็จะมีอย.มีเนี่ยค่ะ ส่วนประกอบสำคัญนะคะใน โปรตีนนี้อันนี้จะเป็นกล่องสีชมพูรสผลไม้รวมค่ะเราจะมีให้เลือกทั้งหมด3รสชาติจะมีชาเขียวช็อกโกแลตแล้วก็ผลไม้รวมนะก็เป็นอะไรที่ขายดีมากแล้วก็แถมให้นะคะเมื่อซื้อครบ4กล่องนะคะจะแลกซื้อ หรือไม่แลกซื้อก็ได้แต่ถ้าแลกซื้อก็คือ มันก็จะทำให้ ได้สินค้าเยอะขึ้นแล้วก็ในราคาที่ถูกนั่นเองนะคะก็คุ้มมากๆเลยนะคะแล้วก็ในบางรอบนะคะอาจจะ แถมนะคะซีรีส์วันนะคะก็จะได้ถ้าเกิดว่าแถมซีรีส์วันแล้วก็จะไม่ได้แถม โปรตีนเนาะนะคะจากปกติ4กล่องใช่ไหมคะก็อาจจะเป็น นะคะแถมซีรีส์วันอีก1กล่อง ก็จะเป็น5กล่องนะคะ ก็จะได้ไปทั้งหมดนะคะ1เซตถ้า รับสิทธิ์แลกซื้อด้วยมันก็จะรวมที่ 130 ซองราคา 6,315 บาทนะคะ ยังไม่รวมจัดส่งนะคะ และในช่วงสวัสดีปีใหม่เนาะก็จะเป็นโปรพิเศษนะคะ ก็ช่วงนี้ก็หมดโปรไปแล้วนะ ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวก็ต้องดูรอบโปรใหม่นะคะ ว่าจะเป็นโปรอะไร ถ้ารอบโปรช่วงปีใหม่เราก็จะมีตัวนี้ด้วยค่ะ แถมยูมิโกพลัสนะคะ แล้วก็มีแถมตัวนี้ด้วยเซนโพนะคะ สารสกัดกระชายขาวนะคะ อันนี้ก็จำกัดจำนวน 500 ชุดเนาะ ซึ่งหมดโควต้าไปแล้วจ้านะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวรอโอกาสหน้าก็ถ้ามี เนาะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถึงไม่เป็นโปรนี้ก็ ยังไงก็คุ้มอยู่ดีนะคะ ก็ดูแลสุขภาพกันแบบยาวๆไปเลยนะคะ ก็เนี่ยค่ะก็จะเป็นตัวซีรีส์วัน เห็นไหมขนาดกล่องชุดเทคเราก็จะมี QR code ด้วยเหมือนกันนะคะ คุณสามารถศึกษาข้อมูลนะคะ สินค้าว่าตัวนี้ผลิตจากอะไร นะคะช่วยอะไรได้บ้างนะคะ สามารถสแกนเข้าไปเช็คดูได้เลยนะคะ ที่ข้างกล่องได้เลยค่ะคุณลูกค้า ก็ประมาณนี้นะคะคุณอูก็มาให้รายละเอียดข้อมูล แต่เพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมนะคะดื่มกันทุกวันนะคะ เดี๋ยวตอนนี้กำลังจะเตรียมแพ็คของนะคะ ส่งไปต่างประเทศนะคะ ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ